โอเมก้า 3 เนี่ยเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากอาหารส่วนช่วยในการทำงานของสมอง
มี
สายตาและหัวใจ และยังช่วยต้านการอักเสบได้อีกด้วย โอเมก้า 3 ไม่ได้มีแค่ปลาทะเลนะ ถ้าพูดถึงโอเมก้า 3 หลายคนอาจนึกถึงปลาทะเลกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ทานวีแกนไม่ค่อยได้ทานปลาทะเล หรือไม่อยากกินน้ำมันปลาแล้วก็โอเมก้า 3 จากพืชก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะ ว่าแต่จะมีอยู่ในไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ chia seed เป็น superfood ที่นอกจากมีโอเมก้า 3 สูงแล้วเนี่ย ก็ยังมีไฟเบอร์สูงดีต่อระบบขับถ่าย ท้องไม่ผูกค่ะ flaxseed มีโอเมก้า 3 และลิกแนนช่วยต้านอนุมูลอิสระ
ช่วย
วอลนัทมีโอเมก้า 3 และยังมีแมกนีเซียม ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายทำให้หลับสบายค่ะโอเมก้า
ค่ะ
3 เนี่ย เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากอาหาร มีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง สายตาและหัวใจ และยังช่วยต้านการอักเสบได้อีกแต่สำหรับเพื่อนๆ
ด้วย
คนไหนที่ชอบทานปลาทะเล ที่ Lemon Farm ก็มีปลาหลากหลายชนิดให้เลือกนะคะ แวะมาเติมสุขภาพดี ดูแลสมองและหัวใจให้แข็งแรงที่ Lemon Farm ทุกสาขานะคะ